สวัสดีกลางป่าค่ะ กลับมาแล้วพี่น้องเอ๋ย ใกล้สิฮอดบ้านนางตุยตุยแล้วค่ะ กลับมาสาวร้อยบ่าวอ่อน กลับมาค่ะ แต่มาคนเดียวค่ะ ไปสองมาหนึ่ง เพราะว่าอำมาลา อำมาลาอยู่ ฉลองกับพอลล่านะคะ พ่อนางสีนี่ ร่วมสนุกกับแบบนี้ เพราะว่ามีงานนะพี่น้อง เพราะว่างานแจกข้าวพี่น้องอยู่บ้านหนองบัว ต้องไปเมือนะคะ นางก็เลยกลับมา ขณะนี้ก็จะถึงบ้านตุยตุยแล้วค่ะ ตรงนี้ค่ะ ไอ้ที่ห้อยคอของพี่ทรายก็ไม่ได้ใส่นะคะ มันสั่น พี่ทราย เวลาเรารถมันอย่างนี้แล้วมันสั่นแบบนี้ ก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ ไม่ได้ลองใส่ดูเลย ขณะนี้ถึงบ้านตุยตุย อ้าว อ้าว ขณะนี้ 5 โมงกว่าแล้วพี่น้อง 5 โมงกว่าเดินทางกลับบ้านค่ะ ทางก็บ่ค่อยเปลี่ยวปานใดดอก บรรยากาศก็เป็นตาเสียโตอยู่ แต่ก็บ่เสีย เสียหนังเถียงนาเลย นางตุยตุยนางอยู่บ้านไหมเนาะ ขี่ไปส่องเบิ่งนางตุยก็เด้อค่ะ ว่านางตุยตุยอยู่บ้านบ่ นางอยู่บ้านไหมเอ่ย ไปเบิ่งอยู่กองหินนางซะก่อนนะคะ ถึงบ้านน้อยของนางตุย นางออกมาดูเตาหรือเปล่า เพราะว่าทางเมือก็เป็นทางผ่านบ้านนางนะคะ อุ้ย นางมุงเฮือนเตานาง นางคงไม่ได้ออกมานะคะ นางคงจะอยู่บ้านนั่นแหละ อันนี้ทางไปบ้านอำมาลานะคะ ไปหาเห็ดเรา กองหินกระเป๋าแปน นี่ถึงบ้าน บ้านหมอลำนะคะ หมอลำตันนะคะ อุ้ย คือว่าฟื้มืดมา จักตกอยู่ไสฝนก็ได้ อยู่บ้านพ่อลาก็ตกยิบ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 หน่อยนึงค่ะ บัดมาพี้ผัดแห้งเกินเติน ครึ้มซื่อๆ แต่ไม่ตกนะคะ เดี๋ยวแวะเล่นนำนางตุ๋ยแป๊บหนึ่งค่อยกลับแล้วกันนะคะ พี่น้องค่ะ เพราะว่ายังไงมันก็เป็นทางผ่านอยู่แล้ว แวะนางสิน้อย จักนางอยู่เฮือนบ่ หรือว่านางไปหาเลาะป่าแล้วบ่จัก ถ้าไม่อยู่ก็เมือเฮือนเลยแล้วกัน ของทางเข้าบ้านนางนี่สิร่มรื่นดีนะคะ เพราะว่ามีแต่ต้นไม้สองขอบทางบ้านนางนะคะ ไม่รู้ว่านางอยู่หรือเปล่านะคะ เราจะสุ่มมาหานางเลยนะคะ นางอยู่หรือเปล่าคะ น่าจะไม่อยู่นะคะ ไอ้ตุ๋ยอยู่บ่ ฮะ ไอ้ตุ๋ยอยู่บ่ ไอ้ตุ๋ยไปเซอ เฮ้อ นางไม่อยู่ นางไปควัดเต่าหรือเปล่า นี่ก็มีแต่เฮือนญาติๆ นางนะคะ สามสี่หลังเรือน นางไม่รับ นางไปควัดเต่า พี่น้องไปเบิ่งนางควัดเต่าบ่ ไปเบิ่งนะ ตามหานางตุ้ยตุ้ยกันค่ะ ว่านางอยู่ไหน ทำไมมันมัวจัง โอ้ย จะมาติดฝุ่นก็ได้ เห็นเขาบอกว่านางมาควัดเต่าอีกสาขาหนึ่งนะคะ พี่น้องเอ้ย เต่านางนี่หลายสาขาซะเหลือเกิน หม่องใดนางก็ไปลงไว้ค่ะ ง่ายเด้ ง่ายเด้ บ่ฮู้ว่านางสิอยู่บ่ นางสิอยู่บ่ นางสิอยู่บ่ ค่ะ ถ้านางอยู่นางก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามีเต่าแคมทางอยู่ ว่านางสิอยู่บ่ นางสิอยู่บ่ มันอยู่ อยู่ค่ะ อยู่ค่ะ เจอแล้ว <laughs> นี่ นางมาเผาอะไร มึงเอ็ดไปไหน กูตามหามึงจะตาย ฮะ มึงมาเผาไปเลย ฮะ
เอาขนมเธอละกินละกินให้เล็กกินแต่ขนมคงมันก็บ่กิน
มึงได้เปิ้ลนี่นะ เอากล้วยมาปลูก
กล้วยน้อยว่าสิมาปลูกไว้
โทรหาก็มีรับ
โอ้ย กำลังจับโทรศัพท์นี่ได้ยินอยู่กับเพียงกับไปว่าหวาน
แน่ น้องในนี่เนาะ บ่ได้มีบ่สะหวกนะ
ไปโทรกลับซอกซ้ายตรงนี้ละมา
ท้องในนี่มันบ่ได้มีหวกบ่สะ
จักเด้ แต่เธอมาแต่ไส
ก็มาแต่วันเกิดนั่นแหละ
สวัสดีจ้าพี่น้อง สุขุสุขคนจ้า
วันนี้เธอมาเมี้ยนเถียงไฮ่เถียงนาเหรอคะ
ฝนสิตก
พี่น้องคะ เห็นบ่นี่คะ อีกสาขาหนึ่งนะคะเนี่ย
จ้า
ยังบ่ทันได้ขวดนะคะ ลงตั้งแต่หน้าใดคะ บ่แม่นหน้าเกี่ยวข้าวพุ้นบ่
บ่ นี่แหละเดือน 3 นี่ละ แต่ว่าของพระลานดอก
นางมากับซาเล้งคู่ใจนะคะ ที่แก่พวกเราไปหาเนาะ ไอ้ขุดเมื่อวาน
ยังก็
หน้าตรงนี้ก็ อันนี้เป็นของเถียงเอื้อยเหรอ
ของหลาน
ของหลาน
ของพี่เขย ของเอื้อย
อ๋อ
เอื้อยตะบุเซียนะ
แล้วเธอก็ออกมาเมี้ยนขี้ฝุ่นขี้คอก
มากวาดอันขี้นะ ขี้เครื่องลงน้องให้น้ำใส่ไว้แล้วก็สิเฮ็ดต้นข้าม
ฮะ
เลยมาเกาะอัน
สิปลูกข้าม
เออ สิเฮ็ดข้าม ยันบ่ได้เสื้อดำนุ่ง
นั่นแล้วมีพี่ชายบอกว่า ทำให้พี่ชายหน่อยนะ
จ้า ถ้ามันได้นะ ตัวหนึ่ง ถ้ามันเป็นน่ะได้จ้า
ว่าเธอขายตัวเท่าไหร่
ได้แน่นอน ถ้ามันมีน้ำคาม
ฉันก็มาแต่อันวันเกิดนางล่าแล้วก็มาแล้ววะ อยู่ฉันก็กินยังไม่ได้ แล้วก็ฉันก็มาแล้ววะ อยู่กะพอดีนางเบิ่งหมู่กินหมู่โมนอยู่
ไปกับไผ
ไปนะ ไปกับนางอำมาลา ซ้อนกันไปแล้วก็บ่ได้เอานางมานำ นางก็อยู่พุ้นแล้วกับนางล่า
เธอก็ฮู้ว่าเฮาอยู่ที่ซะ
เออ ฉันสุ่มมานะคะ
ดมกลิ่นหาเหรอ
ค่ะ ความคิดฮอดกำลังเดินทาง
ฝนจะตกเลย ลุกแต่นอนมันฮอดได้แล้วก็เต้น ออกไปหันตัดไม้เอลักเท้าเต่า เฮ็ดแล้วแล้วก็มาจุดอันนี้ไว้จะฝนตก เอามาเสื้อผ้า
ไปไปไป พาไปส้มเต่าซะกัน
เอามาเสื้อผ้ามาซะเนี่ย
เออ พาน่ะก็บ่ได้เฮ็ดจังมาส้มเทง
เออ
ส้มเต่าแล้วก็จะมาส้มเทง ตรงนี้แหละค่ะ ที่พวกเรามาอันเปิดหมอลำงานนางอันลงเต่ากับเจ๊ออนะคะ ตอนนั้น
มีขันห้าด้วยเทียนบ่
ฮะ
มีขันห้าด้วยเทียน
<laughs> กับหมอลำน้อยของนางที่ตั้งใส่ตอม่องนี้แล้ว โอ๊ย ฉันน่ะก็บ่ได้เปิดหมวกบ่
ได้แต่จักโมงจักออกมานั่น
ไป ฉันไปตั้งแต่ตอนเที่ยง แน่ อันนี้ได้ต้นพี่เลิศอะ
นี่ต้น
บ่แม่นต้น
ต้นไม้เข็ด
อันนะ อันนั้นน่ะ ต้นขามบ่แม่นบ่
บ่แม่น ต้นอันนั้น
อิหยัง
งา
อ๋อ ต้นงา <laughs> เรียกว่าต้นงาแล้วเป็นต้นขาม
มันปลูกข้ามก็ได้
เต่าตัวนี้ก็บ่ใส่ย่อยนะคะ ก็ซ้ำเต่าอยู่ในหั่น
เต่าตัวนี้บ่แม่นได้ 10 กว่าปี สิฮอด 20 แล้วบ่
จักสิว่าจักลูกแล้วเบิ่งแน่ผู้ความมานใหญ่นะ
อัน ยิก เตาตัวนี้ตั้งแต่เริ่มดังถ่านใหม่ๆ
เฮ้ย แม่นเฮ็ด สมมุติว่ามึงขึ้นหลังคาเนี่ยมันสิรู้อยู่บ่
รู้
รู้เหรอ
หากแต่ว่าหมาขึ้นบ่รู้
เอาหมามันบ่ได้หนักส่ำคน
แต่ว่าหม่องดังไฟเลยตั้งแต่ภูอ้อมจนมาฮอดพี้แล้ว เตานะสิพอ 10 ปีแล้ว กว่าแล้ว สิพอ 20 แล้ว
เตากะเตาแม่มาน <laughs> เบิ่งฟืน
ได้ลงเตาตัวนี้ข้าวปันนี้ มันก็ยังบ่ทันแตกอยู่
เออ มันคือทนทะสัน มันดินดีเนาะ มันดินเหนียว มึงแน่ไม้พี่น้อง
ว่าหญิง
อีน้อย ขยามลงนะ มึงได้ผู้เริ่มมาลงซอยเนี่ย
ไม่มีค่ะ
ลงผู้เดียวนี่นะ จ้ะ พี่น้องเบิ่งไม้ค่ะ บ่เมตร เมตรกว่านะคะ ความยาวนี่ประมาณเมตรกว่าๆ
เดี๋ยว มองมาขึ้นไปนอนน่ะจะเป็นพระลาน จะบ่ได้แล้วมันสิลุออกมัน
<laughs> มึงลองขึ้นไปนอนมึงน่ะลุอื้อแล้วเนี่ยนี่วะ
สั้นขึ้นนะ โอ้ย สั้นขึ้นน้ำหนัก
ป๊าด มื้อใดมึงยีควัดนี่นะ
เขาล้านขวัด
อ๋อ ล้านเป็นผู้ลงบ่
ถ้าแม่นว่าเขาไม่ได้ปั้นอาจจะลงมาลงที่แล้วแต่ว่า เพิ่นสเต็ปทุกลูกอันนั้นมันก็เอามาตามมันแม่มัน มันนี่ตามรถเมล์นี่นะ ตามรถเมล์นี่
ป๊าด มึงเหรอ มึงจ่อจะค้างนี่แต่มึงสิบ่หายใจคือตัวนั้น
จ่อแต่ในนี่แหละจ่องป่องอยู่
โอ้ย เฮ็ดได้จะหายใจออก เฮ็ดได้จะหายใจออก กะแคมหนทางนี่แหละพี่น้องเอ้ย
มันมืดพ้นบ่มีแดดนะ พอสิเอาโคมไปแล้วใส่หัว
บ่อันโตเห็นหุ่งก็บ่ปานใดดอก กูหายใจนั่น คนใหม่ออกมานั่น
ผ้าน้องมันก็ทำจุ
นางก็เอาผ้าสลงนี่แล้ว อันนั้นออกมา เพื่อสิหายใจได้ ปะปะ ไปส้มเถียง จุกควัดแต่ละเทื่อนี่ก็ประมาณ
ตายว่าว่างแป๊บแล้วก็โทรกลับเลย เพราะว่าบ่รับสายบ่า
เอาเหลือกูกระโปรงโทรศัพท์แล้วก็อันนั้นละ เฮ้ย เป็นตาฮ่มดี เป็นตาเย็นดีได้กกบกสองต้นนี่นะ
ต้นเพาะต้นหนึ่ง
แต่ว่ากล้าบุ้งก็ยังบ่ทันได้พี่น้องเอ้ย แห้งแล้ง แห้งแล้ง แต่ว่าได้แต่นางสีผู้มีฝนเทียมนี่แหละ เหรอ มันเป็นหยังบ่มีตัวผู้
มีต้นผู้ตัวผู้บ่
เอานั่นนั่นบ่ เออ มันต้องมีตัวผู้ตัวแม่บ่
เออ มันก็มีต้นตัวผู้
อยู่ไกลๆ มันก็มาบ่ถึงบ่ตัวผู้น่ะ เออ เนี่ยมันบ่ได้เสิงเนาะ
มันบ่จักว่าตัวแม่อยู่นี่เนาะ บ่เห็นบ่ของเขา
เออ เพิ่นว่าต้น
บ่เห็นบ่ของเขาบักดกในอันห้วย แต่แคมห้วย มัน อ๋อ คือขี่รถลงไปในท่าจังนั้น มันก็มีต้นตัวแม่แล้วตัวผู้ใกล้กันแล้วมันก็ขึ้นมา
เออ แนวนั้นบ่ มันบ่มีผู้สมมัน มันก็บ่ออกมากเนาะ
แต่ว่ามันเลี้ยวหาตัวผู้
อ้าว แนวนั้นบ่ มึงคือบ่สมให้มัน
มันเลี้ยวหาพวกตัวผู้บ่เห็นแล้วมันก็
เอาแนวนั้นบ่สู เฉพาะกูเถียงอีเฒ่าว่า เอ้า ตัวผู้ เอ้า คันบ่มีตัวผู้ไว้แล้วสิเป็นหมาก มันว่า เอาแนวนั้นบ่ เออ กูฮอดแต่ฮู้ได้ เขาได้ก็เว้าคือกันเนาะ ผู้เลิกก็เว้าคือกัน มาแต่พุ้นแล้วก็เลยทางเมือแล้วก็มาแวะเล่นนำนางจักหน่อยตอนค่ำๆ พี่น้อง บรรยากาศดีดี มึงเอ็ดกับผู้เลอะอันนี้นะ
เธอมาไว้นะเตรียม
เอ็ดเปอ
ใช่ โทรนำสองสามเทื่อแต่บ่ออกมา
เหรอ
ผู้ชายกระติก
นี่
เย็น อ๋อ เมื่อวานนี้เขาโทรนำสองสามเทื่อแล้ว
ผู้บ่าวน้ำเย็นเมื่อวานนี้บ่
เขาออกมาสองหมอสามหมอเขาออกมาเด้อแล้ว
มื้อนี้เขาก็มา
มืดพ้นมาให้บืนใส่เต่าแล้วยันเต่ารู้
<laughs> มันเย็นแน่แล้วบ่ เออ มื้อนี้นะนางออกมาเฮ็ดเถียงพี่น้องมื้อนี้นี่
แล้วเขาก็ออกมาไถหุดนา
นางออกมาแอม
เข้าไปแล้วเขาโทรนำเขา
โอ้ย มันคือแอมเป็นนะอีน้อย มึงแอมกับพุ่นเลย
เอ้ย กับหลาน
อ๋อ นี่เด้สาขาหนึ่งนี่ โรงงานหนึ่งนี่
แม่ยังสิลงอยู่ตัวนั้นกัน
เหรอ จักว่างูเข้ามาไข่ใส่อะไร
ได้ร้านปั้นตัวนี้นะ แล้วสิลงอยู่เฮาสิหาร้านเอาแค่นี้แล้ว
เถียงนาน้อย กอดกันอยู่บนเถียงนาน้อย
นั่งจะเอาให้เบิ่งยัง
อะไร อะไรอีน้อย อะไร
นี่ไง เธอว่าอะไรนี่ไง
ฮะ กูย่าน
ถ้าเขาไม่มาเอาก่อนเนาะ ไป
อ๋อ
ให้มันใหญ่เนาะ
อ๋อ นี่เหรอ ด็อกเตอร์ต่อ อ๋อ มึงก็ไม้ไว้ มันอยู่ในเถียงเฮาอยู่แล้ว โอ้ ผู้เลยสิมาเอา เนาะ เขาต่อมาเนี่ยได้ เขาเอาตั๊กแตนล่อมันมาแล้วก็ผูกโนนฝ้ายใส่นั่นดิ
เฮ้ย เขาเบิ่งได้เขาก็ฮู้แล้ว
เฮ้ย เป็นตานอนกับผัวคักม่วนแต่กว่า
เฮ้ย คันสองคู่ก็มีสองห้อง ไปเบิ่งแน่ เป็นตานอน
เหรอ มีสองห้องเลยเหรอ
จ้า
คือเฮ็ดเป็นห้องคักแท้คะ เถียงนานางเนี่ย
ก็เพื่อไว้เนาะ เธอว่านาง
เออ มา ตักปักอยู่เฮ้ย
เธอว่านางมากับนางเจี๊ยบแล้วก็ให้เธออยู่ แล้วฉันสิลงนอนอยู่เตียงอยู่ตาราง
มันกะทัดรัดดี นี่ มีเอฟซีถามว่าเป็นหยังกระไดคือบ่ซ้ำกัน
นี่บ่
เออ
อันนี้ตัวเมีย อันนี้ตัวผัว
เนาะ อ๋อ แม่กระไดนะพี่น้องเอ้ย อันนั้น จ้า หมายถึงว่าแม่กับพ่อนะคะ
พ่อกับแม่บ่ต้องเอาซ้ำกัน ต้อง
อันนี้คือลูกนะ กัน จ้า คันไดนี่คือลูกนะคะ
นี่แม่ อันนี้พ่อ
แม่น พ่อก็ต้องสูงกว่าแม่
แต่ว่าคันเพียงกันได้นี่ก็บ่ได้แหละค่ะ เอามาตาบใส่นี่
อ๋อ
ให้มันลื่น
นะคะ
ให้มันลื่นแม่ พ่อต้อง
เพราะว่า ลื่นแม่ มีเอฟซีเพิ่นถามว่าทำไมบันไดฝั่งนั้นไม่เท่ากัน
ให้พ่อลื่นแม่
ก็หมายถึงว่าบันไดนี่คือพ่อกับแม่นะคะ อันนี้คือลูกค่ะ อันนี้คือคุณพ่อ ป๊าด อีน้อย กูจองห้องหนึ่ง
จ้า เฮ้ย นางเจี๊ยบแล้วฉันสิลงนอนที่ตาราง
เพิ่นขวานางก็ได้ เนาะ สะอาด ขนาดเถียงนานางก็ยังเก้งกว้างได้
จ้า
เออ บ่ได้หก
แต่มีที่ผู้ชายผู้ชายผู้
เฮิน
เออมอนเขาเอามาเก็บไว้นะเฮินนางนะ
เฮินนางเท่ายังหกกว่านี้อีก
แต่พออันซาพ่อมาซาเอาเสื้อมาเก็บไว้เฮินนางนะ เธอว่านางได้ผู้ชายมาแว
พร้อมนะคะ พร้อมค่ะ สาดหมอน ผ้าห่ม
จ้า เสื่อก็สองเครือจ้า
พร้อมค่ะ ผ้าห่มที่นอนพร้อมค่ะ แต่ผู้ชายอยู่ที่ไหนคะ ไม่พร้อม
เมื่อไหร่ลิซซี่มีผู้ชายก็มาแวะเลยนะ
ได้เฮ้ย เป็นแต่ข้าวแย่ขึ้นมาทั้งปองแท้
ไอ้สิแย่อากาศผัวหญิง
เย็น
บ่มีอัน จ้อยๆ ลบหลังเถียงบ่ตกแน่นอนจ้า เป็นแต่สังกะสีค่ะ
พุ่นบ่ได้ค้อนนะคะ พุ่นมีซานตากแดดพร้อม
จ้า
มีซานตากแดด
เสบียงล้างถ้วยจ้า
อีน้อย มึงมาจับให้กูดู กูจะเอาไปยืนในซานตากแดด วิวมันงามได้
อื้อหือ แจ้งสับอลี
ฮ้อนบ่ โอ้ย มันนั่นบ่
แจ้งสับอลี ยิ่งระวังลมป่องเด้อ อุ้ย กันแม่นมาแต่เวทซ่องไปให้ผู้ชายยุ่มๆ เนาะกอไผ่
เหรอ พี่น้อง เห็นบ่ อันนี้คือ
เถียงนางอ๋อ
นี่ค่ะ นี่เถียงเจ๊อ๋อ เพราะว่ามูลมรดกอันเดียวกันเนาะ มันเลยติดกัน
อันนี้นะ
เจ๊อ๋อ
มูลมังมรดกนะ จ้ะ บ่แม่นอันเดียวจริง
เอาเหรอ เอาไม่ใช่มูลพ่อเหรอ
ไม่ค่ะ อันนี้ของเอื้อยนี่มูลผัวจ้า
มูลผัวบันทาเหรอ
ผัวในบ้านนี่แล้ว
อ๋อ
หน้าผัวอันนี้ของเอื้อยนี่
เหรอ ฉันเข้าใจว่าเป็นมูลมรดกของคุณพ่อเธอกับพ่อนางออ
ของพ่อนาง พ่อนางได้อยู่ปุ้นนะ ภาคโขงวิวาทนะ ติดบ้านน้อยนะ
เหรอ
เออ
โทษ ของเขตเมื่อแถวเวิร์กป่าเฮ็ดนี่มีแต่ที่ของพวกนาง
หากแต่ว่าตัวขึ้นไปนี่ต่ำกับของพ่อนางอ่อนนี่ก็แม่น ของเสือเฮาตัวอยู่ป่านั่น ตัวอีควายอีดอน ก็ตัวในขั้นน้องควายอีดอนแล้วของเฮาเออ
ก็แม่น
แดนมาฮอดนี่แหละ แล้วก็ลงฮอดผู้ใกล้ห้วยแดงเกี้ยว
อันนี้ได้ควายเพิ่นเลยค่ะ ควายพญาเปบ่
อะไร คาราบาวนี่เหรอ
คาราบาวเพิ่นเลย
ของพ่อใหญ่เปค่ะ นั่นไง ควายไม่ได้ปล่อย ไม่ได้ปล่อย
สานมึงนี่ก็แน่นอยู่ได้เนาะ
แน่นอยู่แล้ว มันหลุดแล้วนี่
อันตัวนี้นี่ ตัวนี้เนี่ยมันจะนั่นเลย
ควายน่ะก็เฮ็ดกระบะมันบ่ได้ปล่อยจักเทื่อ บ่ได้
แน่ เฮ้อ มันกินเปิ้ลซะ
แล้วก็บ่ได้พ้อผู้แสบผู้ชายบอกว่านะ
บ่ได้ถึกเสิงจักเทื่อ
ลูกเต้าก็บ่ได้มี
เอ้าน่ะ โง่บ่นั่นน่ะ
ฮะ
เราอย่าเฮ้อมันเป็นมันน่ะ อย่าไม่เฮ้อมันได้ลูก เรายังไถบ่
ไถเบิด
อ่ะ กล้วยมันเคยจ้อย ถ้ามันจะไม่แห้งไถหน้าบ่
จังน้อยนี่ก็แก่ไถจนสิตายมันค่ะ
อุ้ยเนาะ แจ้งแจ้งอีห่าต้ม
หน้าสันสมาขาวแท้เฮ้ย
แม่นได้ ขย้อนมึงสิใส่เซรั่ม
เนาะ
ขนาดมึงใส่
ใส่ยังบ่ทันได้เบิดเลยค่ะ
3 เดือนใส่เทื่อนึงยังขาวป่านนี้นะคะ
อยากให้ลิซี่เอาผู้ชายมาอยู่ น่าอยู่จังเลยค่ะ
เนาะสู
เถียงนานี่ค่ะ
อยู่กับผัวกะอยู่เถียงไฮ่เถียงนา หน้าฝนกะโอ้ยมีความสุข
จ้า น้ำสร้างกอกก็มีจ้า ดีมากค่ะ อยากกินข้าวก็นึ่งกินค่ะ เตาก็มี
ก็ตอนนี้
อะไรก็มี ถ่านก็มี
ก็ตอนนี้นะ ค่ะ มึงก็เป็นผัวกูนี่แหละ
จ้า
นี่กูสิมาอยู่กับมึงอยู่นี่เด้อ
จ้า มาเลยค่ะ มาวันนี้ก็ได้ค่ะ
เอาแนวนั้นบ่ โอ้ย กูเมื่อเอา
คันว่าจังซั่น
คนในเฮือน
คันว่าจังซั่นกับปีนี้เฮาอยู่ไฮ่อยู่นาซะ มาอยู่ในเถียงนี่เนาะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
เห็นดีบ่คะ
เนาะ
สองผัวเมียเขาอยู่เว้ากันแล้ว เอามาอยู่เถียงไฮ่เถียงนาแล้วได้อพี่น้องเอ้ย
แล้วเนาะบัดนี้เนาะ น่าจะได้อยู่นี่ละ
โอเคล่ะค่ะ มาแวะนั่งแล้วกับเมือเลยนะคะ บัดนี้มันค่ำมันมืดแล้ว
สิเมือทางไหนจังเมือเลย
ทางนี้ ทางนี้กับทางนี้ แต่ถึงเลยคือ
จ้า ทางนี้ก็แวบมาบ้านนาคำก็คือ
มันนาห้อยปังผู้ กันครับ เมือทางเก่านี่แหละ
จังใกล้เนาะ
อ๋อ โอเคแล้วครับพี่น้องค่ะ มื้อหน้า มื้อหน้า มื้อหน้าบ่ได้มีในปฏิทิน มื้ออื่นมื้อหือ
มื้อใดเธอว่างมาสิจกเตา
เออ มึงต้องโทรไปค่ะ มึงได้จกเตานะ
เออ
แต่ว่ามื้ออื่นนี่คือฉันจะมื้อน้องโบ
จ้า เธอมีว่างมื้ออื่นมื้อหือ เธอมีว่างมื้อหือกับมื้อ
มื้อบ้านน้องโบ
จะไปทำไมจ๊ะ
แจกข้าวพี่น้อง อุ้ย ทำไมหัวเหียง โอเค ไปแล้วค่ะพี่น้องคะ
จ้า
นะคะ มาแวะนางก่อนกลับบ้านนะคะ ไม่ได้อยู่ร่วมฉลองวันเกิดกับพวกนางนะคะ เพราะว่าบอกนางตั้งแต่เช้าแล้วว่าบ่ได้อยู่นะคะ ขนาดวันเกิดตัวเองก็ยังหนีไปแล้วฮะ
มาเขาว่าจังใดคะ
เขาบ่ได้ว่าแนวใด เขาเข้าใจค่ะ
จ้า
นางล่ากับนางอำมาลานั่น เขาบ่ได้เคยบังคับนางสี เพราะว่านางสีน่ะ เมือก็คือเมือค่ะ
จ้า
เขาเลยบ่ได้เคยบังคับให้อยู่จักเทื่อ <laughs> ว่าอีหลี ไปแล้วค่ะพี่น้องคะ ติดตามมื้ออื่นนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อยากได้ก็กลับมาเป็นกำลังใจให้เจ๊ตุ้ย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 ด้วยค่ะ
จ้า